สวัสดีค่ะ พวกเราคณะผู้จัดทำโครงงาน อสม.น้อย ห่วงใยใช้ 5 กิจกรรม ป้องกันและลดการเกิด NCD ในปัจจุบันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขรายงานไว้ คนไทยป่วยด้วยโรคกลุ่มนี้รวมกว่า 33 ล้านคน เสียชีวิตจากโรค NCD ปีละ 400,000 คน จากการดำเนินงานอสม.น้อยประจำโรงเรียน อสม.น้อยได้ตรวจวัดความดันของผู้ปกครอง พบว่าผู้ปกครองนักเรียนบางส่วนมีความดันสูง และบางส่วนเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และจากการสอบถามความรู้ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งเป็นนักเรียนที่สามารถสื่อสารให้กับผู้ปกครองในเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พบว่านักเรียนมีความรู้เรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 13.17 ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเรียนยังไม่มีความเข้าใจ คณะผู้จัดทำได้ตระหนักถึงความสำคัญของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับผู้ปกครอง และมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับนักเรียนต่อไปในอนาคต จึงได้ประชุมหารือ โดยได้รับความร่วมมือจากอสม.ประจำหมู่บ้านมามีส่วนร่วม และได้จัดทำโครงงานอสม.น้อย ห่วงใยใช้ 5 กิจกรรม ป้องกันและลดการเกิด NCD
สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ มีทั้งหมด 3 วัตถุประสงค์ด้วยกันค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มีความรู้เรื่องการป้องกันและลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สามารถนำไปขยายผลให้กับผู้ปกครองได้ 2. เพื่อสร้างความตระหนักและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของนักเรียนและผู้ปกครองในการบริโภคอาหาร โดยการลดหวาน มัน เค็ม 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและผู้ปกครอง ออกกำลังกายป้องกันและลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ
สำหรับแผนปฏิบัติงานนะคะ 1. ขั้นเตรียมการ พวกเราร่วมกันคิด วิเคราะห์ ค้นหาสาเหตุของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พฤติกรรมการบริโภค พฤติกรรมการใช้ชีวิต การออกกำลังกายของนักเรียนและผู้ปกครอง กำหนดประเด็นในการทำโครงงาน ร่วมกันกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงงาน ร่วมกันศึกษาค้นคว้าวิธีป้องกันและลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ระดมความคิด ร่วมกันวางแผนการปฏิบัติ วางแผนกิจกรรมการขยายผล ป้องกันและลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ศึกษาวิธีการสร้างเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลและประเมินผล
ขั้นดำเนินการ นักเรียนดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ดังนี้
1. นำแบบสอบถาม 3 ฉบับ ให้นักเรียนและผู้ปกครองตอบ ได้แก่ แบบสอบถามวัดความรู้เรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แบบประเมินพฤติกรรมการบริโภคอาหาร และแบบสอบถามพฤติกรรมการออกกำลังกาย
2. จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ผ่านกิจกรรมความรู้อยู่ในอากาศทุกวันพุธ
3. จัดกิจกรรมสานรักถึงผู้ปกครอง เรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อให้ผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
4. อสม.น้อยจัดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค โดยมีนักโภชนาการจากโรงพยาบาลบ้านบึงมาให้ความรู้แก่นักเรียน
5. อสม.น้อยจัดกิจกรรมให้นักเรียนออกกำลังกายในตอนเช้าทุกวัน
ส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมการออกกำลังกายที่ดี
6. อสม.น้อย จัดกิจกรรมวัดเคลื่อนที่ เป็นการวัดความดันให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่มารับบุตรหลาน เพื่อหาความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และให้คำแนะนำแด่ผู้ปกครอง
ขั้นตรวจสอบและประเมินผล นักเรียนร่วมกันสรุปผลการทำโครงงาน ดังนี้ นำแบบสอบถามวัดความรู้เรื่องโรคไม่ติดต่อ แบบประเมินพฤติกรรมการบริโภคอาหาร แบบสอบถามพฤติกรรมการออกกำลังกาย ไปสอบถามนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำมาสรุปและประเมินผล
สรุปผลการดำเนินงาน จากการดำเนินโครงงานอสม.น้อย ห่วงใยใช้ 5 กิจกรรม ป้องกันและลดการเกิด NCD
นักเรียนชั้นประถมศึกษา มีความรู้เรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากขึ้น จากเดิมมีความรู้อยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ 13.17 เพิ่มเป็นร้อยละ 97.80 สามารถดูแลตนเองได้ ปฏิบัติตนเพื่อป้องกันและลดการเกิด NCD ในอนาคตที่จะเกิดกับตนเองได้ อีกทั้งยังสามารถสื่อสารขยายผลให้กับผู้ปกครองอันเป็นที่รักที่อยากให้มีชีวิตยืนยาว ไม่เป็นโรคติดต่อเรื้อรังดังกล่าวได้ นักเรียนมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดีขึ้น จากเดิมมีความเสี่ยงสูงจากการบริโภคอาหารหวานมันเค็ม คิดเป็นร้อยละ 69.96 หลังทำกิจกรรมมีความเสี่ยงสูงลดลง คิดเป็นร้อยละ 39.19 และผู้ปกครองมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดีขึ้น จากเดิมมีความเสี่ยงสูง คิดเป็นร้อยละ 60.00 หลังทำกิจกรรมมีความเสี่ยงสูงลดลง คิดเป็นร้อยละ 30.00 นักเรียนมีพฤติกรรมการออกกำลังกายที่ดีขึ้น จากเดิมมีการออกกำลังกายในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 30.77 หลังทำกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 74.73 และผู้ปกครองมีพฤติกรรมการออกกำลังกายที่ดีขึ้น จากเดิมมีการออกกำลังกายในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ 0.00 หลังทำกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 70.00
รูปแบบการขยายผลการดำเนินงานสู่ชุมชน 1. นำสื่อชิ้นงานที่นักเรียนทำ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครอง ชุมชน ได้รับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง 2. เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลมาบไผ่ เป็นการขยายผลความรู้เรื่องการป้องกันและลดการเกิด NCD ให้เป็นวงกว้างหลาย ๆ หน่วยงาน เพื่อให้ครอบคลุมทั่วทุกบุคคลทั่วไป ไม่เฉพาะในชุมชน 3. ขยายผลการดำเนินงานสู่กลุ่มผู้สูงอายุในตำบลมาบไผ่ ทำให้มีผู้สนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมต่าง ๆ ทั้งติดต่อหน่วยงานเอกชน เพื่อมอบวัสดุ อุปกรณ์ในการดำเนินงาน สนับสนุนวิทยากรในการให้ความรู้ เช่น อสม.ประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เป็นต้น
ข้อเสนอแนะ ควรทำกิจกรรมอย่างนี้ต่อเนื่องทุกๆ ภาคเรียน เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง รู้วิธีการปฏิบัติตน ป้องกันและลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ในอนาคต